วันนี้ก็มาพบกับปิ้นนะคะ วันนี้นะคะปิ้นจะพามาแนะนำแล้วก็รีวิวค่ะ เป็นรถนะคะ Ranger XLT ซึ่งแปลงเป็น Wide Body หน้า F150 เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ใหญ่บิ๊กบึ้มกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ อุปกรณ์ที่แปลงมาทั้งหมดนะคะ ก็จะดูที่ด้านหน้าเลยค่ะ เป็นกระจังหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของในชุดเลยนะคะ ที่แปลงมาทั้งหมด กระจังหน้าก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ FORD Ford นะคะ เป็น front แบบนี้เลยค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ สีเนี่ยทำมาเป็นสีเขาเรียกกาไฟแบบบางๆนะ แต่ไม่เหมือนกับกาไฟของ Wildtrak นะคะ ถ่ายดูใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ ชุดเนี่ยแปลงมาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ชุดกันชนหน้าค่ะ ที่แปลงมาสังเกตนะคะ อันนี้ก็จะมีสีที่เป็นคนละสีค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นลายหินอ่อนก็แล้วกันเนาะที่ค่ะ สังเกตง่ายๆที่แปลงมานะคะ ด้านล่างค่ะก็จะมีนะคะ ที่ชุดที่ครอบแปลงเข้ามาทั้งหมดแล้วก็พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ 4 จุดค่ะ อันนี้รถเดิมๆจะเป็นรถรุ่น XLT นะคะ ที่ลูกค้าทำการสั่งแล้วก็ดัดแปลงอุปกรณ์ทั้งหมดค่ะ ส่วนไฟด้านหน้าค่ะ สังเกตนิดนึงค่ะ ก็จะเปลี่ยนมานะคะ เป็นไฟ Daylight นะคะ ทั้งดวงเนาะเรียกแบบนี้แล้วกัน มาดูกันที่ด้านข้างค่ะ ต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น คิ้วล้อชุดนะคะของชุด Wide Body เช่นเดียวกันค่ะ แปลงมานะคะ ใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียวด้านข้างก็จะทำให้เป็น สีหินอ่อนเหมือนกันนะคะ ตัดกันนะคะกับด้านบน แล้วก็สังเกตนิดนึงค่ะ ด้านบนนะคะที่เป็นสกรูปนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นในชุดเดียวกันนะคะ ที่แต่งออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าลงทุนมากเลยค่ะคันนี้ แล้วก็ล้อค่ะ อันเนี้ยล้อก็เปลี่ยนมาใหม่นะคะอย่างใหญ่มากเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะแม็กลายนี้แล้วก็ยางแบบนี้นะคะ เป็นยางออฟโรดค่ะ แต่งให้สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ให้เช่าเข้ากับ ซุ้มล้อแล้วก็ชุด body นะคะ ที่แต่งเข้ามาเพิ่มนะคะ อันนี้ชิ้นนี้เปลี่ยนทั้งชิ้นนะคะ คือครอบเข้ามาใหม่นะคะ ส่วนในตัวอันนี้ตัวรถเดิมๆนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังต่อนิดนึงค่ะ ชิ้นที่เป็น wide body เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่ทำครอบเข้ามานะคะ พร้อมด้วยชุดคิ้วล้อเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะยาวมาถึงด้านหลังเลยทีเดียว อันนี้ไฟท้ายแบบเดิมนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ที่ติดเพิ่มก็คือมาทั้งชุดเดียวกันลูกค้าสั่งแต่งทั้งชุดนะคะ ทางร้านก็รับแต่งให้ทั้งชุดก็จะมีฝาครอบด้านท้ายกระบะให้ด้วยนะคะ เป็น FORD Ford เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็สามารถสั่งเป็นโลโก้ได้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเขียนโลโก้ Raptor นะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นท่อ ค่ะ ที่แป๊บกดวางแป๊บนึง ต่อที่ด้านหลังนิดนึงนะคะ ตรงท้ายนะคะ ตรงท่อนี้จะเป็นท่อคู่นะคะ ใช้งานได้จริงทั้งสองท่อเลยนะคะ ดัดแปลงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้แปลงทั้งคันนะคะ ในส่วนของ body นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ ฝาท้ายกระบะในส่วนของกันชนท้ายและท่อด้านหลังค่ะ ที่ทำมาให้เข้าชุดกันแบบนี้เลยนะคะ ก็รวมๆก็จะเป็นภาพลักษณ์แบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านท้ายและกันชนท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นท่อแบบแต่งนะคะ กันชนด้านท้ายก็จะทำมานะคะ ลายก็สังเกตง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นลายหินอ่อนเช่นเดียวกันในอันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ที่ลูกค้าชอบเลือกมานะคะ อันนี้โลโก้สำหรับเป็น F150 แบบนี้เลย ก็จะแปลงมาทั้งชุดแบบนี้นะคะ ทั้ง body เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับชุดแต่งทั้งหมดทั้งคันของ XLT คันนี้แปลง F150 นะคะ เป็น wide body นะคะ ด้านข้างนี่ฝาถังน้ำมันนะคะ ให้ทำให้ตัดกันเนาะตัวรถสีน้ำเงินค่ะ ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นลายหินอ่อนสีดำแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ถ่ายให้ดูด้านข้าง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งแปลงนะคะ F150 Wide Body คันนี้ค่ะ เป็นรุ่น XLT นะคะ ราคาจะจำหน่ายของรถนะคะอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะลูกค้า แต่ว่าไม่รวมชุดแต่งทั้งหมดนะคะ หากลูกค้าท่านใดชื่นชอบ หรือว่าสนใจแปลงหน้าแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ปิ้นนะคะ 0863350341 หรือจะเข้ามาที่ฟอร์ดพระแดงก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ยิ่งใหญ่แบบนี้เลยสำหรับลูกค้าที่รอได้ด้วยนะคะ เพราะว่าสั่งชุดแต่งเนี่ยก็ค่อนข้างนานนะคะ สั่งประกอบอีกก็ค่อนข้างต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดสนใจก็สอบถามกันก่อนนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปก็สามารถกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ ที่ Ford by ปิ้นค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ